วิธีการก็ง่ายมากเลย สนุกก็ไอตอนที่เราขุดนี่แหละค่ะ กล้วยดินมันขึ้นมานี่ หัวมันมันขึ้นมาเต็มไปหมดเลยค่ะ ตื่นเต้นมากในวันแรกที่ได้ขุดนะคะ เพราะคาดไม่ถึงค่ะว่ามันจะได้ผลผลิตเยอะขนาดนี้ ค่ะ เพราะว่าแทบจะไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยค่ะ ใส่ปุ๋ยไปแค่2ครั้งก็คือ ขี้วัวค่ะ ครั้งหนึ่งและอีกครั้งหนึ่งก็โรยปุ๋ยเคมีลงไปนะคะ ค่ะ หลังจากที่มันเริ่มงอกมาแล้วค่ะ สนุกมากวันนั้น ชวนเพื่อนบ้านไปช่วยกันขุดค่ะวันนั้น เพราะไม่แน่ใจค่ะ ต้นมันสูงมาก ต้นมันสูงมันใหญ่เราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีหัวหรือเปล่า อันนี้นะคะ ครั้งแรกนะคะ พอเพื่อนบ้านดึงเข้ามาเท่านั้นแหละค่ะ สนุกกันใหญ่เลย เพราะว่า หัวมันฝรั่งมันออกมาเต็ม อันนี้ก็แปลกใจว่ามันคือลูกอะไร นี่เลยค่ะ ขุดขึ้นมานะคะ นี่เขาเรียกว่าพันธุ์บีโอต้านะคะ สีมันจะเป็นสี ออกม่วงค่ะ สีชมพู พันธุ์นี้อร่อยที่สุดค่ะ เป็นพันธุ์ที่ดีที่สุดนะคะ อร่อยที่สุดของคนนอร์เวย์เลยนะคะ พันธุ์นี้ค่ะ เยอะมาก เดี๋ยวปีหน้าเราจะปลูกให้เยอะ เอาแต่พันธุ์สีแดงเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะคะ ชื่อว่าพันธุ์มอนเดนนะคะ ค่ะ หัวมันก็จะออกเป็นสีเหลือง หัวเล็กๆค่ะ ส่วนตัวแล้วชอบมาก ชอบพันธุ์นี้มาก เพราะว่าหัวมันเล็กดี ไอ้ที่หัวใหญ่กินไม่หมดค่ะ วิธีการทำนะคะ ก็คือเราก็ทำกระบะ แล้วก็ซื้อดินเป็นกระสอบมาค่ะ แล้วก็โรยลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอามันฝรั่งค่ะ โรยโรยลงไปเลย เสร็จแล้วก็โรยดินกลบเข้าไป แล้วก็รอให้มันงอกขึ้นมานะคะ หลังจากที่มันงอกเราก็ใส่ปุ๋ยไปค่ะ ค่ะ ดอกที่มันเป็นสีม่วงๆคล้ายๆดอกมะเขือนี่นะคะ อันนี้เนี่ยก็คือพันธุ์สีแดงที่ว่านะคะ มันเบียต้า ส่วนดอกที่เป็นสีขาวก็คือพันธุ์มอนเดนนะคะ เห็นไหมคะว่ามันสวยงามมากเลย ต้นมันโตมาก ไม่แน่ใจว่ามีหัวหรือเปล่า นี่ขุดออกมาแล้วหัวเยอะมาก ได้60กิโลค่ะ รวมผลผลิตทั้งหมด